สวัสดีครับผมพบกับผมเมดิชิโร่รอนนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม scp Tower Defense อ่าวันนี้ผมจะมารีวิว ป้อม ตัวแรกของเกม และ ไม่ไม่ใช่เกมอ่ายังไง เป็นละอีโอนะไม่ไม่ใช่รางปกตินะลากปกติมันกากเกินไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น อ่าซึ่งเซตที่ผมจะเล่นก็มีประมาณนี้แหละ จะเล่น จะเล่นแบบอ่าเซตของชาวบ้านเนาะเพิ่งซึ่งชาวบ้านอะหลังๆอะมันจะได้ให้เงินเยอะๆไง แต่ช่วงต้นเกมก็จะลำบากหน่อย ก่อนอื่น หาแมป ตรงนี้แล้วกัน ชาวบ้านอีโวข้อดีคืออะไรข้อดีคือลิงระยะไกล โจมตีก็ไว damage ก็โอเคข้างก็โอเค ข้อเสีย ไม่สามารถลงโหมด เอ็กซ์ เค แซด เค หรือโหมดอะไรก็ตามที่มีสเลระยะไกลๆ อย่างเช่นซักชามเอ่อสักเลตคิง อ่าแล้วก็ตัวอะไรวะอ่า บอสแบ็คควีนแบ็คควีนนี่ก็นับว่าเป็น ตีไกลอยู่นะแต่แต่ก็ไม่ได้ใกล้เท่า สกเลตชาแมน เอ่อสกเลตคิง อ่าเล่นหมู่อะไรดี เอเคแล้วกัน ก่อนอื่นก็วางชาวบ้านอย่างนี้ เมื่อก่อนอ่ะชาวบ้านเก่งมากๆเลยแต่ตอนนี้โดน nerf ไปละ คงมีวิธีเดียวคือต้องรอให้มัน cri เมื่อก่อนนะเวลเวลสองก็ cri ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถือว่าเก่งมากๆเลย โอ้คริ คริ คริ คริไหมคริไหม ไม่คิดไม่เป็นไร อ่าผมจะวางตรงนี้ให้เยอะๆก่อนชาวบ้าน แล้วค่อยอาทำเป็น เวลสามเพราะว่าเวลสองมันไม่เห็นมีมไง แล้วมอนมีมจะมาละใกล้จะมาละ ไม่รู้ว่าจะใส่ซับไตเติล เราค่อยทำเป็นซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันอันนี้เวอร์ชันไทยกัน ขี้เกียจ โอ้คริ ชาวบ้านนะข้อดีคือเดี๋ยววันนี้อาจจะมารวมเซตเลยก่อนเนาะว่ามีตัวอะไรบ้างที่น่าปั้น หลังจากปล่อยคลิป ตัวที่น่าปั้นเนาะ หรือว่าปล่อยคลิปค่อยปล่อยคลิปตัวที่หน้าปั้นดีกว่า หน้าหน้าซื้อ เพราะว่า บางคนอ่ะยังคิดว่า เชลซีจะเก่งเลยแต่มันไม่ใช่แล้วเนี่ยตอนนี้อ่ะ เชลซีมันเน้นบีมไง มันไม่เหมือนอ่า เอช ดี เอช ดี โอ้โห สมองไหลอะไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก เอาไว้ตรงนี้แหละ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ไม่น่ารอด ครับ อันนี้เน้นเน้นขี้เยอะละ จะทำละ จะทำเป็นกองทัพก่อน เงิน นั่นแหละ ช่วงแรกๆก็จะโจรหน่อย ชาวบ้านละโจร แต่หลังเกมอะ รวยอู้ฟู ถ้าเล่นโซโล่อะได้เงินประมาณสี่แสนพอจะปลดอ่า เอฟ ซี ได้เลย ถ้าเล่นเป็นนะ เดี๋ยวทำ ชาวบ้านตรงนี้ให้ตัน ค่อยๆทำตันแล้วกัน แบบนี้เขาคิดกัน ตอนนี้ผมไม่สามารถลงซีซัดเคได้เพราะว่าฝีมือการเล่นมันตกไปแล้ว เพราะไม่ได้เล่นนานแล้วไง มันก็เลยตกไปเยอะเลยอะ หลังจากไปติดคุกกี้รันมา อื้อหือ ตาผมนี่เป็นเป็นเหี่ยวเลยอะ <laughs> แต่มืออะ แต่มือมันไม่ทันไง แต่เป็นเมื่อก่อน โอ้โห จับอะไรก็หยิบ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 เลย แบบต่อยเอาต่อยเอาโดดเอาโดดเอา เออ นี่แหละ คลีเยอะๆหน่อย ต้องการเงิน บอกเลยอ่ะ ชาวบ้านมากันฝูอ่ะ ก็คือเป็นยิ่งกว่าผึ้งอีกอ่ะ ผึ้งอ่ะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าชาวบ้านเว้ย ชาวบ้านอ่ะถือว่าเป็นพลังหมาหมู่เว้ย <laughs> คำคำนิยามนะ โอ้ เงินไม่พอ เรารอก่อน เนี่ย มาเป็นอย่างเงี้ย แล้วชาวบ้านมาไปฝูงอย่างเงี้ย ตายแน่ๆ ชึบ เดี๋ยวบีด มาไว้ตรงนี้กับสลามตรงนี้แล้วกัน อ่า หรือว่าไกลๆหน่อย อ่า เอาไกลๆเลยละกัน เพราะว่า ไม่อยากให้โดนสเลย์ โดยบอทเอ็กเค เป็นตัวที่ ดีใน เอ๊ะทีมันวางได้ไม่ใช่หรอ เอาวางได้ละ ตรงไหนวางได้ก็วางแค่นั้นแหละง่ายๆเก็บเงินอีกแป๊บหนึ่ง มันจะได้หลบดับทีละร้อยหกสิบ ซึ่งถ้า drop ทีละร้อยหกสิบก็สบายเลย มันจะได้แบบโอกาสอุกได้ได้ได้ละได้ละ ที่เหลือจะทำไปฝูงไอ้นี่ละกัน ฝูงเวียสามละ เท่านี้ ต้องมากกว่านี้กันไม่พอก่อนแค่นี้ก่อน เดี๋ยว ไม่มีเงินอัพ อืม โอ้ทำ แบบนี้ได้ ถ้าแทงมาก็ ตุบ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 โคตรเกลียดเลยตัวนี้ให้เงินก็น้อยหน่อย ถึงแม้โดน nerf เรื่องอ่ายิงเงินยิงบอลแล้วได้เงินน้อยก็เถอะ มันก็ยังน้อยอยู่ดี อืมคริ คริมันช่างหอมหวานจริงๆ บอกเลย ไม่มีใครใครเก่งเท่าชาวบ้านเป็นหมูแล้วเมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนอื้อหือชาวบ้านที่ถล่มโลกเลยอะ ตอนนี้ถล่มไม่ได้ละ โดน nerf <laughs> โดน nerf โดน nerf ตึงๆตัวอะไรวะไม่เห็นวิวสองแล้วฟาร์มได้โหโหดเกินสมัยนั้นอะ สมัยนั้นคือผมแนะนำว่า ซื้อจิวซีเสร็จเอาสลามมาลดระยะแล้วก็เพิ่มระยะ แล้วก็ ปล่อยชาวบ้านมาเยอะๆเลย แล้ว จี ซี ตอนนั้นก็ประมาณ limit ห้าใช่ปะ นั่นแหละคือโอ้โหถล่มโลกเลยตอนนั้นอะ ยิ่งกว่าถล่มโลกก็ จี ซี ก็ไอชาวบ้านได้เลยเนี่ย มากันเป็นฝูงเลยอะ มาเป็นผึ้งเลย ตายละ damage ไม่พอ ต้องมากกว่านี้กัน ชาวบ้านโซเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ทำชาวบ้านแถวนี้ตันกัน ยิ่งเยอะยิ่งดีชาวบ้านอ่ะ โอ้ยสตันมา เชื่อชาวบ้านส่วนหนึ่งสตันเลย แต่อย่างน้อยก็สตันไม่ได้น่าเกลียดเท่า โอเค น่าจะคลิบ่อยๆหน่อย นั่นแหละคลิบ่อยๆคลิบ่อยๆ ที่เหลือก็จะทำคลิละ เนี่ยมันเริ่มรวยละ เริ่มรวยละ เดี๋ยวอยากจะทำตู้ก่อน อาจจะทำตัวนี้กัน อืม ตามหนึ่งตัวกัน อืม ชาวบ้านแถวนี้ก็โอเคละ ที่เราก็ตีตีตีชาวบ้านเราตีแม่งเลย มันแค่แค่ มอนโง่ๆกระจอกกระจอก ชาวบ้านตีไปกี่ทีก็ตุยอะ เดี๋ยวมาวางตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ อันนี้ก็ชาวบ้านไป บอกเลยชาวบ้านอะยิ่งกว่านี้อีก นี่แหละพลังของชาวบ้าน <laughs> พลังหมาหมู แต่ผมแนะนำว่าไม่ควรซื้อไม่ควรซื้อเอ่ออัพชาวบ้านเลย เพราะว่าชาวบ้านมัน มันเอ่อ ไม่ค่อยดีเลย ถ้าจะเล่นเป็นพักพวกนะ แต่ถ้าโลกโซโล่อะ ผมไม่ได้แนะนำว่าทำชาวบ้านเหมือนเดิม เพราะว่าชาวบ้านเมื่อก่อนมาทำได้ แล้วอ่า ผมแนะนำให้ทำชาวบ้านเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ สมัยนี้ให้ทำ อ่า ซื้อแค่ไอ้ สายไก่โง่ๆมาก็พอละ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วก็ลงอีกเอ่อ locality แล้วก็ ฟาร์มไปเรื่อย ดูพลังชาวบ้าน ไม่มีใครเก่งกว่าชาวบ้านแล้วเนี่ย โอ้มีดิ เอช ดี <laughs> ไอเดนก็โหดเกิน ตัวที่ดีสุดของเกมแล้วอ่ะ เออยูอ่ะ เอช ดี อ่ะ เอ่อ ถ้าเป็น อ่า ถ้าให้เข้าใจง่ายๆก็น่าจะเป็น แฮมเมอร์ดาว เฮ้ย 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 มันสตัน มันสตันบ่อยมากเกิน เปิดไปแล้วนะ เกินไปแล้วนะ สตันเยอะเกินไปแล้วนะ สตันเกินไปแล้วนะ สตันเกินไปแล้ว ยังไม่ทัน อันนี้เลย สงสัยกูต้องรีบปีแล้วมั้งเนี่ย งั้นมีก่อน เอาตรงนี้แล้วกัน เร่งเร่งหน่อย อ่า น่าจะ โอ้ เหลือ เหลือ เหลือสอง เหลือสอง ดูกันนะ สอง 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 อ่า จะทำ บีสละ เราก็สลามตรงนี้ ไอ้นี่ก็แค่ฟาร์มก็โง่เฉยๆ ไม่ต้องสนใจหรอก เดี๋ยวจะเริ่มจำนวนเพิ่มจำนวนละ เหลือแปดก็สี่สิบ มาแล้วพลังชาวบ้าน พลังหมาหมู่ พลังหมาหมู่ พลังหมาหมู่งั้นเหรอ หรือจะสู้ ชาวบ้าน มาหากองทัพชาวบ้านหรือ <laughs> ชาวบ้านโหด เป็นไงอะ ชาวบ้านเคลียร์แล้วเนี่ย แป๊บแป๊บก็เคลียร์ละ ข้ามข้ามแล้วกัน รีบก่อน เออชาวบ้านตีมันเลยตีมันตีมันตีมันชาวบ้าน น่ารักน่ารักน่ารัก อันนี้อันนี้เป็นการ showcase เนาะว่า อ่า การ วิธีเล่นของตัวละครเป็นไง เดี๋ยว ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็รู้เอง นี่แหละของวิธีของชาวบ้านเลย ชาวบ้านบันไซ เอาละ อีกขาไปตรงไหนนี่ อ่า ตรงนี้หมอ อ่า ตรงนี้หมอ ดีคาร์ดอ่ะ ควรเล่นกับแบบนี้เว้ย ถึงจะดีที่สุดก็คือเล่นกับหมอ หมอ เป็นตัวที่แย่มากเลย ดีคาร์ดอะ ใครลง ซี เค หรือ เอ็กซ์ เค อะ มึงอะบ้า ไอ้ชาย มันไม่มีบ้าไอ้ชายผ่าได้ ยกเว้นว่าทีแม่งต้องดีจริงๆอะ ซึ่งตัวละครที่ต้องมีน่าจะเป็น ซี ไอ กับไอ ตัวนั้นอะ ไออะไรวะ พระเจ้า สองตัวเนี้ยดี ลง ซี เค ได้สบายเลย ซี ไอ นี่ เคเวล เคเวลสองมันก็ตึงแล้วอ่ะ เอาทำ ทำที่ไว้ก่อน หมออ่ะ มันลากได้แค่สองช่อง อ่า ขายตรงนี้ทิ้ง แล้วก็ครับ ดีคาร์ดกระจอกกระจอก เอาละ เดี๋ยวอัพไปเรื่อยๆแล้วกัน เงินขึ้นเรื่อยๆ เงินขึ้นเรื่อยๆ ดีคาร์ดกว่าจะเก่งก็ โอ้ โห กว่าจะเก่งคงนานมากเลยอะ ดูแป๊บหนึ่ง ขอฟาร์มเงินแป๊บ เดี๋ยวยิงซับ จบเรื่องติงก็อัพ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  เอฟต่อไปค่อย อัพติคัสต่อ ถ้าจะเล่นดีคาร์ดใน เอ็ก เค นะ ผมแนะนำว่า วางไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตรงนี้ ถ้าโชคร้ายก็โดนบอสบีมนั่นแหละ ถ้าตรง เอ็ก เค ก็ไม่ต้องกลัว ประมาณนี้ <laughs> What the fuck เวลร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบก็ร้อยห้าสิบเอ่อร้อยสามสิบห้า เวลร้อยสามสิบห้าก็ไม่ได้แย่มาก เนี่ยข้อเสียของดีคาร์ดคือมันตีเบามากๆเลยเทียบกับ ชาวบ้านแล้วชาวบ้านไปตีติดครีโหดกว่าเยอะเลย ตีทั่วทั้งแมปเลย ก็ดีนะ เอ๊ะนะกี่เวลแล้วเนี่ย ประมาณ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบแล้วก็ตีไปประมาณนั้นละ อือหือ damage จัดจ้าน เป็นตัวที่ดีนะแต่มันกว่าจะเก่งก็อีกนานเลย ประมาณเท่าไหร่ดี ประมาณ เดี๋ยวนะสิบสอง เอามันบวกหนึ่งโอเคโอเค คอโหน่าจะนานมากแน่แน่ ประมาณนี้ดีคาร์ดอีโว โดยรวมมาเป็นตัวที่เก่งนะแต่เป็นตัวที่แย่ที่สุดของอีโวทั้งหมดเลยร่างอีโวทั้งหมดไอริสจะเก่งกว่าเยอะเลย <laughs> ไอริสมันยังอ่าช่วยทีมในเรื่องของ ล้างมีมเนาะแต่มันก็ไม่ได้เก่งแบบหวือหวาเพราะว่าหลังๆเกมของ ซี เค หรือ เอ็ก เค อ่ะ มันมีแต่ตัวแท้งเว้ยมันไม่มีตัว มีมอะไรแอะหรอก เนี่ยมันเริ่มไม่ไหวละมันเริ่มไม่ไหวละ มันจะเริ่มไม่ไหวละ ศูนย์จุดหนึ่ง โอ้โห ตายตายตาย ปล่อยมันสเลไป โอ้อย่าลืมอัพอย่าลืมอัพ เป็นตัวที่อัพเพอนะแต่ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเลย สองหนึ่งอัพบูท เนี่ยมันเนี่ยมันเสียตรงนี้มากเลยอะ กลัวเสียวตรงนี้มัน ถ้ามันมาตรงนี้อ่ะ อ่า แล้วแบบ บอสมันสเล ดีคาร์ตรงนี้ทิ้ง ก็ คือ ชิบหายเลยอะชิบหายการสร้างอะ โอ้ดีคาร์กระจอกแท้ๆเลย อ่าถ้าจะเอาดีคาร์มายังไงอะ มาลง ซี เค นะ แนะนำว่าให้ มันต้องเอกที่นะเพราะว่ามันต้องใช้บีดกับสลามด้วย ซึ่งน่าจะวางไว้แถวๆนี้ก็ยังได้มั้ง หรือไม่ก็ตรงนี้แล้วก็ต้องรอจังหวะให้ เกิดเรื่อยๆ มันก็เป็นตัวที่สามารถช่วยได้แต่คนโง่อ่ะส่วนใหญ่นะ วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ ว่าจะแปะอะไร และอย่างดีค้าล่ะไม่ต้องปกตินะถ้าจะลง ซี เค นะเขาไม่จะไม่อ่า ไม่บูทกับหมอเว้ยเพราะว่าหมอมันกะอ่าหมอมัน ให้ตัวอื่นดีกว่า อันนี้ห้าร้อยห้าสิบห้า damage ใช่ปะ บูทปุ๊บ แปดร้อยสิบเก้า damage ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะแปดร้อยสิบเก้า damage ศูนย์จุดศูนย์แปดวิอ่ะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก ระยะก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งเลย แต่ดีคาร์ดมันก็ กากที่สุดใน บรรดาของ ละอีวทั้งหมดละ กากที่สุดเลย อืม เออขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะลงแบบเป็นสองเวอร์ชันเนาะ ซึ่งเวอร์ชันแรกก็คงได้เป็นเวอร์ชัน ให้คนไทยดูก่อน เดี๋ยวอนาคตอาจจะ ทำซับ ใส่อีกอันหนึ่ง แล้วก็ คีย์ดีๆเนาะ นั่นแหละ บายละ ไปแล้ว แม่มา